สวัสดีครับ ผมหมอย้งนะครับ หมอย้งเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า มีเรื่องปรึกษาครับหมอ ทุกวันนี้อั้นปัสสาวะไม่ได้เลย คือถ้าปวดปุ๊บต้องหาห้องน้ำทันที ใช้ชีวิตลำบากมากๆ อยากรู้เบื้องต้นว่าเป็นโรคอะไรได้บ้างครับ อันนี้เป็นคำถามเรื่องปัสสาวะที่ผิดปกติของคุณผู้ชายนะครับคำตอบในคำถามนี้นะครับ ก็คือมีได้หลายสาเหตุครับ สาเหตุแรกที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือมีภาวะติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะครับ ไม่ว่าจะติดเชื้อที่กระเพาะปัสสาวะหรือว่าท่อปัสสาวะก็ตามนะครับ ต้องไปหาสาเหตุครับ ก็คือต้องไปตรวจปัสสาวะในเบื้องต้นนะครับ ตรวจดูว่าในน้ำปัสสาวะมีการติดเชื้อไหม มีเม็ดเลือดขาวปนในปัสสาวะ หรือมีเม็ดเลือดแดงปนในปัสสาวะหรือเปล่านะครับ ถ้าพบว่ามีการติดเชื้อ เราก็สามารถให้ยาฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ในการรักษาการอักเสบของระบบทางเดินปัสสาวะอันนี้ได้ แล้วก็หายได้ครับ ส่วนสาเหตุที่2ที่พบได้ ถ้าไม่ใช่การติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะครับ ก็เกิดขึ้นเนื่องจากกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะมันไวเกินครับ หมายความว่าพอมีน้ำปัสสาวะนิดนึงแล้วเนี่ย กระเพาะปัสสาวะมันก็จะเกิดการบีบหดรัดตัวให้ต้องรีบเข้าห้องน้ำทันที ภาษาทางการแพทย์เรียกว่า overactive bladder หรือ OAB นะครับ ซึ่งภาวะเนี้ยจะต้องไปพบคุณหมอศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะนะครับ เพื่อให้คุณหมอตรวจให้ละเอียดครับ ว่ามันเกิดขึ้นจากภาวะกระเพาะปัสสาวะไวเกินจริงๆหรือเปล่า ถ้าตัดเรื่องของการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะออกไปแล้วนะครับ สำหรับอีกโรคหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ในกรณีอย่างเคสนี้นะครับ ก็คืออาจจะมีภาวะนิ่วครับ นิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ ไม่ว่าจะเป็นนิ่วที่กระเพาะปัสสาวะ หรือเป็นนิ่วที่ท่อปัสสาวะนะครับ ซึ่งวิธีการวินิจฉัยก็เบื้องต้นก็คือเอาปัสสาวะไปตรวจก่อนครับ ว่ามันมีเม็ดเลือดแดงปนอยู่ในปัสสาวะเยอะๆ โดยที่ไม่มีเม็ดเลือดขาวปนเลย อันนี้ก็ให้สงสัยว่าอาจจะเป็นนิ่วก็ได้นะครับ และถ้าเกิดเราสงสัยเป็นนิ่วเราก็อาจจะต้องไปเอ็กซเรย์ตรวจเพิ่มเติม หรือว่าไปฉีดสีตรวจดูในระบบทางเดินปัสสาวะว่ามีนิ่วอุดตันตรงไหนไหม หรือมีจุดไหนที่มันผิดปกติหรือเปล่านะครับ นอกจากนี้อาจจะต้องไปตรวจเช็คอัลตราซาวด์นะครับ หรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เช็คดูให้ละเอียด ถ้ายังค้นพบหาโรคที่เป็นสาเหตุยังไม่ได้อีกนะครับ สรุปก็คือในเคสนี้นะครับ หมอแนะนำว่าเบื้องต้นให้ไปตรวจปัสสาวะก่อนครับง่ายๆว่ามีการติดเชื้อหรือเปล่า ถ้าตรวจแล้วไม่ติดเชื้อก็ให้นึกถึงเรื่องของภาวะกระเพาะปัสสาวะไวเกินนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปพบคุณหมอศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะนะครับ